เวลานี้ทองคำที่ได้ หลังจากมอบแล้วดูมัน70กว่ากิโลมั้งเหรอ70กว่ากิโล ทองคำประเภทน้ำไหลซึม อยู่ว่า70กว่ากิโลแล้วนะ นี่ถ้า เราไม่ประกาศให้พี่น้องหลายทราบก็ แม้กิโลเดียวก็ไม่มีนี่ตั้ง70กว่ากิโลแล้วนะอย่างนั้นแล้ว มันจะค่อยขึ้นของมันเรื่อยๆถ้าเราเป็นห่วงคลังหลวงมาก
หลวงตาเจ้าคะ หลังจากมอบแล้วได้71 กิโล46 บาท 98 สตางค์เจ้าค่ะ
นั่น71กิโล
ค่ะ46 บาท 98
นั่นนะได้71กิโล71กิโล46 บาทนี่ไม่ใช่เล่น ที่ได้หลังจากมอบแล้ว71กิโล ไอ้ที่นั่นมัน11ตัน ไอ้ที่มอบเรียบร้อยแล้วนั้น11ตัน37กิโลครึ่ง อันนี้เอา37กิโลครึ่ง มาบวกกับ71กิโลนี่จะเป็นเท่าไหร่มันจะไม่ถึง100แล้วเหรอ เหรอ ถึง100ยัง71โอ้ไอ้37กิโลครึ่งครับ
108 กิโลครึ่งเจ้าค่ะ
100อะไร
108 กิโลครึ่ง
นั่นเห็นไหมล่ะ ได้11ตันกับ108กิโลครึ่งแล้วนี่ขึ้น ได้เยอะแล้ว
หลวงตาเจ้าค่ะ มาจากกรุงเทพเจ้าค่ะถวายทอง1 บาทกับเงิน5,000เจ้าค่ะ บอกเขาไม่เคยมา
อยู่กรุงเทพจะไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาเพิ่งมาวันแรก
ก็ดีแล้วนี่ ได้ทองมา ถวายด้วย
ได้เงินอีก5,000เจ้าค่ะ
ทองนี่เท่าไหร่กันบ้าง1 บาท
เจ้าค่ะ
นั่น <coughs> ได้3 บาทแล้วนะ แต่เช้ามันได้3 บาทแล้วนั่น ได้ไปทุกวันทุกวัน อันใดเล็กน้อย
ครับมีปัญหาธรรมะครับ
ฮะ
มีปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ครับ
อ๋ออยากเน็บไส้เหรอเอาว่ามาปัญหาทำอะไร <coughs> เอาว่าไป
ครับ คนแรกนะครับ
ฮะ
คนที่หนึ่งครับ ลูกพยายามสังเกตและมีสติรู้ดูที่จิตเสมอในชีวิต
ฟังอ่านอีกทีหนึ่ง
ลูกพยายามสังเกตดูและมีสติ ดูที่จิตอยู่เสมอในชีวิตประจำวัน ขณะนี้มีข้อสงสัยว่าขณะที่เกิดอาการของจิตขึ้นที่จิตยังไม่ทันได้คิดอะไร หรือ รู้ได้ว่าอันนี้คืออารมณ์หรือกิเลสตัวไหน แต่เป็นเพียงสภาวะหนึ่งเกิดขึ้น มีสองอย่างที่ลูกพิจารณาคือ 1. ตั้งสติรู้ที่ฐานของจิตที่เกิดของอารมณ์ หรือของทุกอาการของจิตที่ส่งออกมาแต่ต้องมีความเพียรมาก เพราะเมื่อเผลอขยับตัวออกส่งออกมาอารมณ์ที่เรา ติดข้องอยู่นี้จะมา รอให้เราหลงไปเสมอ ลูกจึงสังเกตว่าวิธีนี้ไม่สามารถตัดอารมณ์ได้ ขาดแท้จริงเป็นแต่เพียงหลบไปที่ฐานของจิตภายใน ว่างอยู่เท่านั้น ข้อ 2 ลูกจะพิจารณาไปที่อารมณ์ที่อยู่นอกฐานของจิตที่กลางอก ตั้งสติดูเฉยๆอารมณ์นั้นจะแสดงตัวตั้งแต่เกิดขึ้นมา แรงขึ้นจนถึงที่สุดของอารมณ์เปลี่ยนแปลงระดับความรุนแรงจนกระทั่ง ดับได้หมด แล้วขึ้นมาใหม่อีกแต่ กำลัง เขาจะน้อยลง ลูกต้องยอมถอยออกไปสู่ที่อารมณ์นี้ประมาณ 2-3 ครั้ง จนจิตลงว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเช่นนี้ แล้วจิตก็ว่างผ่องใสเองไม่มีอารมณ์เดิมนั้นมารบกวนอีก แต่ใจไม่ค่อยชอบออกไปดูอารมณ์ภายนอกเท่าไหร่ ส่วนมากมักจะพยายามตั้งสติที่ฐานของจิตอยู่ภายในมากกว่ากราบเรียนถามหลวงตาชี้แนวทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยเจ้าค่ะ
เวลาอ่านนี่เราเองก็ฟัง หูเราก็ไม่ดีนะไม่ค่อยชัดไปด้วย มันจึงจังเหมือนกับมีล่ามอยู่ที่ มาแปลให้เราฟังทีแปลภาษาเดียวกันเนี่ย หูไม่ดี นี่เขาหมายความว่าไงเอาว่ามันคือ
ครับเขาถามข้อหนึ่งนะครับเขาบอกสติรู้ที่ฐานของจิตที่เกิดของอารมณ์ แล้วก็ทุกอาการของจิตที่ส่งออกต้องมีความเพียรมาก ถ้าเผลอขยับตัว ส่งออกมาอารมณ์ที่ติดข้องอยู่นี้ก็ เราจะไปหลงมัน เขาสังเกตว่าวิธีนี้ไม่สามารถจะตัดอารมณ์ให้ขาด ได้อย่างแท้จริงเป็นแต่เพียงหลบไปที่ฐานของจิตภายใน อันนี้เพียงแต่บอกเล่าเฉยๆครับ ส่วนข้อสองนี้ ก็พิจารณาไปที่อารมณ์ที่ออกนอกฐานจิตที่กลางอกตั้งสติ พิจารณา อารมณ์ที่อยู่นอกฐานของจิตที่ส่งออก ตั้งสติดูเฉยๆ ที่อารมณ์นั้น ก็จะแสดงตัวตั้งแต่เกิดมาแรงขึ้นจนที่สุดของอารมณ์เปลี่ยนแปลง ระดับความรุนแรงจนกระทั่งดับได้หมด คือดับไปครับ แล้วก็ ขึ้นมาใหม่ก็มีแต่กำลังที่เขาจะน้อยลง เขาก็ยอมรับถอยออกไปอยู่ที่อารมณ์นี้ประมาณ 2-3 ครั้ง จนจิตลงว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับ จิตก็ว่างผ่องใสเองไม่มีอารมณ์เดิมนั้นมารบกวนอีก แต่ใจก็ไม่ค่อยชอบ ที่จะออกไปดูอารมณ์ภายนอกเท่าไหร่ ส่วนมากมักจะพยายามตั้งสติที่ฐานของจิตอยู่ภายในมากกว่าจะกราบเรียนหลวงตาครับ
มันก็เราจุดทำสุดท้ายนี่แหละ เน้นหนักเน้นหนักสติ จะได้ความละเอียดละออถ้าสติตั้งลงไปเรื่องราวทั้งหลายสติมันสำคัญนะ อันนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะอธิบายต่อ
ครับ
ฟัง ลักษณะยังไม่ค่อยปักนะ ลักษณะอะไร มันก็เลยพูดยากไม่อยากพูดอ่ะเอ้าไม่ใช่หรืออะไรอีก
คนที่สองครับ คนที่สองครับ <coughs> คนที่สองถามว่า วิญญาณของพ่อเลี้ยงของแฟน
ฮะ
วิญญาณของพ่อเลี้ยงของแฟนผมตามอาฆาต มาทำร้ายจิตของแฟนผมให้มีเป็นอัน ไม่มีอัน เป็นอันกินอันนอน หลับตาปุ๊บก็มาทำร้าย
ฮะ
พอหลับตาปุ๊บก็มาทำร้าย นอนร้องอยู่ตลอดเวลาแฟนผม ซึ่งเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วก็อาการแย่ลงเรื่อยๆผมจึงแนะนำให้แฟนผมปฏิบัติธรรมซึ่งจริงๆแล้วแฟนผมก็นั่งสมาธิได้นานอยู่แล้วครับแต่คราวนี้ผมแนะนำให้ตั้งใจทำเป็นพิเศษ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เริ่มถูก
น่ะ บ้า
หลังจากที่เริ่มถูกวิญญาณ อาฆาตพอแฟนผมเริ่มนั่งจิตรวมลงปุ๊บ เลือดก็ทะลักออกมาทางจมูกและปากทุกครั้ง ทำให้ไม่สามารถจะนั่งต่อไปได้ ผมจึงกราบเรียนหลวงตาว่าต้องทำอย่างไรแฟนผมจึงจะสามารถภาวนาได้ ให้นานเหมือนเดิม เวลาเลือดทะลักแล้วควรฝืนนั่งต่อไปหรือไม่มีวิธีแก้ไขอย่างไรให้การภาวนาเป็นไปอย่างดีที่สุดครับ โรคภัยที่แฟนผมเป็นอยู่นั้นหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่เกิน5 เดือน แต่ผมก็อยากให้แฟนผมมีสติอยู่กับการภาวนาจนถึงวินาทีสุดท้ายครับ
เราไม่อยากอธิบายก็งั้นฟังนะ เป็นเรื่องธรรมดา สเปะสปะไป ไม่ทราบจะเอามาพูดว่าไง
มีคนหนึ่งครับคนที่สามครับ
เอาว่าคือ
คนที่สามหนูบริกรรมพุทโธ จนลมหายใจละเอียดลงไปจนจับไม่ได้เลยว่ามีลมหายใจอยู่บางวันก็นิ่งเงียบ บางวันก็มีแต่ภาพจางๆผ่านเข้ามาบ้างแต่คิดว่าไม่ต้องไปสนใจเพราะเป็นของไม่จริง หรือเราคิดไปเอง บางวันก็นิ่งๆเหมือนจะดีแล้ว ตัวกลับรู้สึก อึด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 เหมือนมีลม อยู่เต็มปอดเต็มกระบังลม จนจะแตกซึ่งบางครั้งลมหายใจที่นิ่งไปแล้ว ก็ดันกลับมาเฮือกเฮือกใหม่อีก จิตก็ถอนออกมาหมดเลยค่ะ ก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกบางทีก็กัดฟันทนว่าให้ปอดมันแตกไปเลยทนอยู่นานหูก็อื้อก็ได้ยินเสียงชีพจรเต้นอยู่ที่หู ดังๆพอมีอาการอย่างนี้มากๆจิตก็ถอนออกมาเองหายใจเฮือกๆอีก พอนึกได้ว่ามีอินเทอร์เน็ตของหลวงตาจึงได้กราบเรียนถามหลวงตาเกี่ยวกับเรื่องปัญหานี้หมู่นี้มักจะเศร้าสลดกับสิ่งต่างๆพอเขารู้ว่ามีอินเทอร์เน็ตของหลวงตาเขาเลยถามมาครับ
ฮะ
หมู่นี้มักจะเศร้าสลดกับสิ่งต่างๆได้ง่าย เห็นอะไร ก็น้อมเอามาเป็นเศร้าสลดไปหมด และถ้าวันไหนจิตนิ่งดี ก็น้อมมาเป็นธรรมไปหมด หนูอยากถามหลวงตาว่าหนูควรจะปฏิบัติอย่างไรให้จิตคืบหน้ามากกว่านี้เจ้าค่ะ
เริ่มต้นเขาพูดเรื่องอานาปานสติเหรอ ฮะ
ก็นะฮะก็
ลมหายใจก็ออกแต่ไม่เบื้องต้นนะเขาพูด
ครับครับใช่ครับ
ก็น่าฟังอยู่ แล้วขึ้นไปก็ทะเลสลายไปเยอะเลย อธิบายยาก คือไม่อยากอธิบายไม่ได้เรื่องได้ราวเลยนะ นี่แรงว่าจิตยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์เลย บอกแล้วว่าปักสติลง กับจิตนั้นให้ดีว่า สติมั่นคงแล้วเรื่องเรามันจะค่อยเป็นของมัน จะค่อยแจ่มแจ้งไปเองขอให้มีสติเถอะนี่สำคัญจุดนี้นะ แต่นี่มันสติมันก็เลื่อนลอยอยู่มันไม่ได้เรื่องอะไร เรื่องทั้งหลายจะไม่เลื่อนลอยได้ยังไงก็สติเป็นตัวการสำคัญพาเลื่อนลอยนี่ เราเคยพูดแล้วนี่เอาจนอกจะแตกมันนะ มันดันกันนี่ทำมาแล้วนี่นะประจักษ์กับหัวใจจนไม่ลืมสดๆร้อนๆอยู่ตลอดเวลา ที่จิตมันจับหลักไม่ได้นะ เจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อม จึงมาพิสูจน์พิจารณา คงขาดคำบริกรรม และสติจะไม่ดีนั่น ทีนี้เมื่อขาดอย่างนั้นแล้วจะทำไมขาดคำบริกรรมเอาคำบริกรรม เอาสติให้ดีนั่นทีนี้จับก็ไปมัดก็ไปทั้งสอง ลงใจแล้วล่ะเอาละที่นี้เอาแบบนี้ละ คำบริกรรมกับสติติดกับ นั่นแหละคำบริกรรมเราตามนิสัยเราชอบพุทโธ พุทโธเลยติดตลอด ไม่มีเรื่องโลกอะไรเข้ามายุ่งมีแต่พุทโธกับสติติดอยู่เท่านั้นโลกเหมือนไม่มี นั่นมาปัดปัดอย่างนั้นนะ ตั้งสติตั้งขนาดนั้นนะฟังที่นะ ที่นี่ความคิดปรุงนี่นะเนี่ยตัวกิเลส มันรุนแรง คืออวิชชาปัจจยาสังขารามันหนุนออกมา <coughs> มันออกไม่ได้สติกับคำบริกรรมบังคับไว้ไม่ให้มันออกเลยปล่อยมันโธ่จนอกจะแตกนะ ไม่ลืม ไม่ยอมเผลอเลยเอาเป็นไงมันแตกให้แตก เอาตายก็ตายแต่จะไม่ให้เผลอเอานั่นแหละนะว่าซาดกันเลย ไม่ยอมให้เผลอเลยขณะเดียวไม่ให้มีนั่น นี่เรียกว่าจริงจัง เวลามันหนุนขึ้นมานี่หนุนขึ้นมานี่มันจะเอาให้เผลอจนได้นะไม่ยอมเผลอ ซัดกันอย่างนั้นนะ โอ้วันแรกนี่เป็นวันที่หนักมากที่สุดทีเดียว ก็ไม่เผลอเลยนี่จะว่าไงเผลอไม่ได้ว่างั้นนะ เป็นกับตายกันมันเห็นกันอยู่นี่แหละกับสตินี่แหละว่า วันแรกหนักมากที่สุดต่อมาค่อยเบาแน่ มันก็ค่อยเบามันออกไม่ได้แล้วก็เบาลงทางนี้ตีทับไว้เสมอช่องมันจะออกนี่ปิดไว้เลย คำบริกรรมใส่ปั๊บสติติดเข้าไปอีกตีเข้าไปเลย แล้วนี่มันไอ้ความดันนั้นมันก็ค่อยเบาลงเบาลง แล้วนี่สติกับคำบริกรรมกับจิตนี่มันก็แน่นเข้าแน่นเข้าที่ท่านั้นก็ยิ่งเบาลงที่นั่น เบาลงเบาลง แต่คำที่ว่าต่อจากนั้นมีพังๆเผลอๆบ้างเป็นธรรมดา นั่นก็คือเราไม่เข้มงวดกวดขันเพราะหลักใหญ่ดีแล้วความหมายว่างั้นนะ ต่อไปนั้นก็มีลักษณะเผลอเผลอมันก็เผลอแบบเผลอยับเท่านั้นแหละนะไม่ได้เผลอมากนะ แต่ก่อนไม่เผลอเลยนั่น เบื้องต้นไม่ให้เผลอเลยจริงๆแล้วก็ได้เนี่ยได้หลักอย่างนี้แหละจึงได้เอามาพูดให้ฟัง ถึงขั้นมันเจริญไปถึงที่นี้แล้วอยู่ได้เพียง2 คืน เราดันไป14-15 วันแทบเป็นแทบตายไปอยู่นั่นได้2 คืนนะ ลงแล้วลงนี่ผึ่งเลยแล้วห้ามไม่อยู่ เอาอีกอยู่งั้น จึงได้เอาคำบริกรรมนี้เข้าไป ติดปั๊บแล้วก็สติจับเข้าไปอีกมันจึงได้ความนั่นได้ความแล้วพอเขาถึงนี่แล้ว มันจะเสื่อมเอาเสื่อมไปเคยเสื่อมมาตั้งแต่แล้วอกจะแตกแล้ว ไม่สวไม่ห่วงทั้งเสื่อมทั้งเจริญไม่ห่วง จะเอาอยู่แต่คำว่าคำบริกรรมกับสตินี่จะไม่ให้เผลอเท่านั้นเอาเท่านี้นอกนั้นเสื่อมเจริญช่าง ไม่สนใจปล่อยเลย พอถึงขั้นมันเจริญขึ้นไปแล้วมันจะเสื่อมเอาเสื่อมนั่นบอกเลยเปิดทางให้เลยแต่สติ กับคำบริกรรมนี้ไม่ยอมพรากจากกันเอาเสื่อมไปไหนเสื่อมเจริญไปไหนก็เจริญ พอไปถึงนั้นแล้วเอามันจะขึ้นจะลงคอยดูที่นี่นะเดี๋ยวว่าคอยดูก็ด้วยสตินั่นแหละ ซัดตรงนั้นที่นี่ไม่เสื่อมนะ นั่น พอถึงนั้นแล้วเอาเสื่อมไป คำบริกรรมไม่มีคำว่าเสื่อม ซัดกันนี่มันก็ขึ้นเรื่อยเรื่อย จนกระทั่งมันเลยที่ว่านี้แล้วไปของมันไปแล้วนะโอ้นี่ไม่เสื่อมที่นี่ไม่เสื่อม ยิ่งจับติดเข้าไปเรื่อยเรื่อย จึงมารู้เจ้าของได้โอ้ที่จิตของเราเจริญแล้วเสื่อมเจริญเพราะสติไม่ดีคำบริกรรม ไม่มีจอกับจิตเผลอได้นั่น เมื่อเวลาคำบริกรรมติดเข้าไปสติติดเข้าไปแล้วไม่เผลอ ไม่เผลอก็จับติดจับติดเรื่อยเลยขึ้นได้เลยนั่น นี่ก็เป็นกฎเกณฑ์หรือเป็นคติธรรมอันสำคัญหนึ่งที่จะ ผู้ปฏิบัติจะได้เอานำเอาไปยึดไปปฏิบัตินะ ทำมาแล้วเพราะงั้นการสอนจึงว่าบอกว่าสอนไม่ผิดยังบอกแล้วทดสอบมาทุกอย่างแล้ว แน่ทั้งเหตุ จนได้ผลเป็นที่พอใจพอใจโดยลำดับหนึ่ง นี่การสอนก็จะเอา สงสัยมาจากที่ไหน จะมาจากเหตุจากผลที่ตัวเองทำเองรู้เองเห็นเอง มันก็เป็นอย่างนั้นก็จับเอาที่ผู้พิจารณาก็พูดเท่านั้นแล้ว ไม่พูดอะไรมากมายนะ มันของเล่นเมื่อไหร่กิเลสนี่โธ่แหลมคมมามากทีเดียว ถึงอกจะแตกแล้วเราไม่ได้ลืมนะเอาแตกก็แตกนู่นน่ะสละขนาดอก เอาอกจะแตกเอาแตกเผลอนี่ไม่ให้มี ซัดกันขนาดนั้นไม่เผลอ สุดท้ายอกก็ไม่แตกนะ ความดันทั้งหลายค่อยแตกไปจางไปจางไป เบาลงเบาลงจากนั้นก็ตั้งได้พุ่งเลยที่นี่นั่น ด้วยอำนาจของสติจึงได้สอนเรื่องสติสำคัญมาก ไม่มีอะไรเกินสติเท่าที่เราได้ดำเนินมานี้สติเป็นสำคัญกิเลสหนาแน่ขนาดไหนก็ตามขนาดที่ว่าอกจะแตกเอาแตก สตินี่เผลอไม่ได้นั่นมันก็ออกไม่ได้นะ สู้สติไม่ได้ มันจะหนาแน่นขนาดไหนสู้สติไม่ได้วะ ขอให้สติดีเถอะนะ เอาไว้อยู่ ผ่านไปไม่ได้ละ นี่แหละที่ตั้งที่แรกตั้งฐานที่แรก ได้ฐานจากสตินี่แหละ จากนั้นก็คืบหน้าเข้าไปไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย แต่มันไม่เป็นพักที่ให้สะดุดแรงอย่าง ที่ว่าเราตั้งสติที่แรกนี่เอาจนอกจะแตกมันก็สะดุดแรงอะสิลืมได้ยังไง ทุนที่ดีเวลา มันไปถึงขั้นสติ ปัญญาเป็นอัตโนมัติเป็นตัวของตัวเรียบร้อยแล้วนั่น มันไม่ได้เผลอนะที่นี่ ตั้งไม่ตั้งมันก็ไม่เผลอจะให้ว่าไงนั่น เนี่ยถึงขั้นมันไม่เผลอไม่ต้องตั้งสติไม่ให้เผลอไม่ต้องตั้งมันเป็นอยู่แล้วนั่น ถึงขั้นนั้นแล้วเป็น สติปัญญานี่หมุนตลอดตลอดทั้งวันทั้งคืนตื่นขึ้นมาปั๊บจนกระทั่งหลับไม่ จับไม่ได้เลยว่าเผลอตรงไหนไม่มีมันติดกันของมันอยู่นั่นเป็นอัตโนมัตินั่น อย่างนั้นมันก็เป็น แล้วได้มาพูดให้ฟังนี่นะ ตื่นขึ้นมามันเป็นแล้วนั่น พอตื่นนอนขึ้นมา มันจับแล้วงานของมันไม่ถอย ไม่ปล่อยตลอดเวลา เวลากลางคืนจะนอนมันนอนไม่ได้ มันหมุนเพราะมันไม่ถอย จะหลับก็หลับไม่ได้ มันทำงานไม่ถอย มันจะเป็นจะตาย ตลอดรุ่งบางคืนนอนไม่ได้เลย นี่เรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติ ทำงาน เลยกลายเป็นเรื่องผาดโผนไป อย่างนั้นมันก็เชื่อมเข้าไปหามหาสติมหาปัญญา อันนั้นละเอียดสุดยอดแล้วนั่น นี่เหล่านี้ไม่มีเผลอทั้งนั้นนั่นถึงขั้นไม่เผลอทำยังไงก็ไม่เผลอแน่ มันก็เห็นชัดๆอยู่อย่างนั้น เวลามันจะเผลอ นี่ไม่ได้นะเผลอแน่ๆ ต้องเอาให้อกแตก อกแตกเอายอมต่อยปล่อยเลยเอาแตกก็แตกแต่สติไม่เผลอนั่น จับสติไว้ดี พอถึงขั้นสติมันตั้งตัวมันได้แล้วจนกลายเป็นอัตโนมัติสติปัญญาอัตโนมัติแล้วไม่เผลอ ทำไงก็ไม่เผลอติดแนบตลอดตลอดตลอด เชื่อมเป็นเดียวกันหมดเลยสติปัญญา สติกับปัญญาเลยเป็นอันเดียวกันเลยไปด้วยกัน ตลอดเลย มีแต่เรื่องของกิเลสเท่านั้นนะ ที่ได้มีเรื่องนั่นเรื่องนี้มีกิเลสเท่านั้นพอกิเลสขาดลงไปแล้วไม่เห็นมีเรื่องอะไรหมดเลย หมดโดยสิ้นเชิง ไม่มีเรื่องเลย อ๋อกิเลสเป็นอย่างนี้เองนั่น มีมากมีน้อยเป็นเสี้ยนเป็นหนาม อยู่นั่นล่ะปักอยู่นั่นล่ะ เอาออกทั้งหมดแล้วไม่มีหมด นี่จึงเห็นเรื่อง กองทุกข์เห็นเต็มหัวใจ เห็นความสุขเห็นบรมสุขก็เต็มหัวใจหายสงสัยนั่น ถ้ากิเลสยังมีอยู่ มีเสี้ยนมีหนามอยู่นั่นแหละ อย่างน้อยก็ผงเข้าตา ผงเข้าตาเป็นไงผงเข้าตา นั่นแหละกิเลสละเอียดเป็นผงเข้าตามันหาความสุขไม่ได้นะเอาออกหมดซะแล้วหมดไม่มี เอาละวันนี้พูดตรงนั้นละพูดมากแล้วมีอะไรอีกไหมไม่มีละ
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเอาละเอาอันนี้พูดเท่านั้นละ ทุกวันก็พูดเหนื่อยนี่นะทุกวันทุกวันไม่ได้มีแว่นที่จะไม่พูดพูดทุกวันเลยเหนื่อย เอาละเลิกละพี่ให้พรด้วยนะฮะ
ถวายปัจจัย
อะไร
ของลูกๆ
ยังไม่ได้พร
ขออุทิศให้เพื่อนเจ้าค่ะ
ฮะ
ขออุทิศส่วนกุศลให้เพื่อนรอสอสุวัฒนาพวง
เอา
บูชาธรรมเจ้าค่ะ
ไหน ได้มาทุกวันนี่ก็ จะตามทุกวันได้ทุกวัน ระยะนี้เราพักมั่งไม่ค่อยจะไปที่ไหน สงสารโรงพยาบาลก็สงสารสงสารแต่โรงพยาบาลเราก็เลยจะตายโอ้ไม่ไหวแล้วนี่วะ พอลงทุกวันวันเลยพักเดี๋ยวนี้ค่อยชั่วหน่อยไม่ค่อยไปนั่นแต่นี่
นี่เขาอยู่กรุงเทพเจ้าค่ะ
ฮะ
ที่เขาถวายทองบาทหนึ่งกับ5,000พอดีลูกชายซื้อวิทยุให้ฟังเทศหลวงตาได้1
ฟัง
เดือน
ก็พอดีมาเนี่ย
ใจก็เลยอยากมากราบหลวงตาเจ้าค่ะเลยมาถวายทองบาทหนึ่งกับ5,000 บาท
มันฟังยังไงมันถึงอยากมากราบหลวงตาน่ะ
อยากมานะ
ฟังยังไงถึงอยากมา
ฟัง แหมฟังแล้วซาบซึ้งมากค่ะ
ซาบซึ้งมาก
ร้องไห้ทุกครั้งที่ฟังเลยค่ะ
ฮะ
ฟังเทศหลวงตาซาบซึ้งมากแล้วฟังทุกครั้งจะร้องไห้ทุกครั้งเจ้าค่ะ
อ้าวพูดจริงๆก็แล้วก็บอกแล้วถอดออกจากหัวใจพูดแล้วจะให้ว่าไงดี ใครเชื่อไม่เชื่อก็กรรมของสัตว์บอกเท่านั้นเราไม่มีปัญหาอะไรกับโลก เราสงเคราะห์โลกด้วยความเมตตาล้วนๆ เพราะฉะนั้นคำใดคำใดที่มาหาเรานี่มันตกออกหมดเลย มันไม่มีอะไรกับโลกจะทำอะไรให้มีมันก็ไม่มีบอกแล้ว ไม่อย่างนั้นจะว่ามันหมดเหรือ
กราบลาหลวงตาเลย
พูดอะไรอีก
ขอพรด้วยค่ะ
นี่ถอดออกมาสดๆร้อนๆยังบอกแล้ว ไม่ได้ไปหาคว้าที่ไหนยังมาเนี่ย คัมภีร์พระไตรปิฎกท่านถอดออกจากพระทัยพระพุทธเจ้านี่ไปออกจากหัวใจพระสงฆ์พระสาวกอรหันต์เพ่นพระไตรปิฎกพระวินัยปิฎกสุตตปิฎกอภิธรรมปิฎกออกจากหัวใจพอทำเข้าถึงใจแล้วอยู่นี่หมดเลยนั่นจะไปหาคว้าที่ไหน ออกจากนี่ทั้งนั้นอ่ะ ทำมันอยู่ทำอยู่ที่หัวใจนะ นี่การเทศออกมานี่เราไม่ได้สงสัยในธรรมทุกขั้นบอกแล้ว ใครจะฟังก็ฟังที ไม่อยากฟังก็มัวตั้งแต่มาเห่าว่อว่อมาเรา มาเห่าอะไรกับเราตั้งแต่ไอ้หยองมาเห่ามันก็ยังถูกไม่เลียวนี่ว่าไงนี่มาเห่าเราหลายครั้งหลายครั้งเข้าไประวังไม่เลียวหรือมันจะใหญ่ก็ไม่เลียวก็ไม่รู้นะ มันเอาจริงๆก็เรามันมีอะไรสนุกดูสนุกฟังพอได้จังหวะดีๆก็ปั้วทีเดียวพอเข้าใจไหมก็คนหนึ่งมีจังหวะอยู่แล้ว ไม่มีว่าจะหลบนั้นจะหลีกจากนี้จะเสียท่าแล้วนี่เราไม่มี มาแบบไหนมันก็ฟังอยู่ทุกอย่าง เมื่อเราจะเอาก็ปั้วเดียวเท่านั้นเหมือนเราไอ้ซัดไอ้ หยองนั่นเราไม่ลืมนะ ที่แรกเขาก็ตายใจไอ้หยองนะ เราเดินเข้าไปข้างในดังที่เขาไปนั่นแหละเขาก็เห่าว้าวว้าวว้าวเห่าที่ไรเราก็เฉยไม่สนใจ เห่าเขามาใกล้เขามาใกล้เขามาที่ต่อไปเขานอนใจที่นี่นะเห่าติดก้นเข้ามานี่นะ เขาเห่าของเขาไปภาษาตามภาษาเขาแหละ พอได้จังหวะแล้วก็เราก็ เอาไม้เดียวหนึ่งไปนี่ถือไปนั่นเขาไม่รู้นะวันจะเอาเขาหนัก พอเห็นแล้วก็เห่าเรื่อยมาเป็นไม้ใกล้ ใกล้ใกล้แล้วนี่ไม่ระวังนั่นนี่ใส่เปี้ยทีพอเปี้ยนี่ก็วิ่งเลยวิ่งตั้งแต่นั้นมาโอ้ยเห่าอยู่นู่น ไม่มาเอาอีกนั่นมึงเห็นไหมมึงมาเล่นกับกูได้หรือวะอย่างนั้นแล้ว เอาละไปละทีนี้ เนี่ยมันอะไรกันก็ไม่รู้ ขาก็มีปวดเส้นมันยังแข็งอยู่ เส้นนี้ยังแข็งอยู่ต่อไปมันก็จะค่อยหายมัน หายช่างหัวมันแล้ววะ เอาละไปละเอาเก็บนะไปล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 ะเดี๋ยวนี้ลุกได้สบายแล้วนี่ เราลุกได้สบายแล้ว ได้สบายนี่ มาแล้วเดี๋ยว ไปละ